ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok Ad นะครับ ในวิดีโอ อี พี ที่ศูนย์เลยนะครับ ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เนาะผมเคยทำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไป มาในวิดีโอคอร์สชุดนี้จะอัปเดตใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับ TikTok นะครับ ณ ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ช่วงตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มกันในวิดีโอ อี พี ศูนย์ศูนย์ นะครับ เราจะมาเริ่มสร้าง Account กันก่อนว่าในปัจจุบันการสมัคร Account เข้ามาแล้วต้องรู้เรื่องอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้เริ่มยิง ad ตัว TikTok ได้ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็มาเริ่มลงสนามจริงกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด Google ขึ้นมาเลยครับ พิมพ์คำว่า TikTok Ad นะฮะแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาหานะครับ ตรงที่เขียนว่าเอ่อ sign up นะครับ for TikTok Ad ก็คือสมัครนั่นแหละ หรือจะเข้าตัว advertising on TikTok ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้เราสมัครอยู่ดีนะครับ ถ้าเรายังไม่มี account จริงๆเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมมี account อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่วิดีโอคอร์สชุดนี้เป็นวิดีโอรีเมคใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะสมัครใหม่ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยดีกว่า อ่าตีอารมณ์ประมาณว่าผมเนี่ยคือคนใหม่หนึ่งคนแล้วกัน อ่ะเราก็กด at TikTok นะครับ อ่าเราก็จะเป็น slash sign up นะครับ อ่ะลองดูครับ อันนี้คือตอนที่เราสมัครนะครับ เบื้องต้นเราก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขอะไรให้เรียบร้อย การสมัครนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะ ก็คือในส่วนของการใช้เบอร์มือถือ หรือใช้อีเมล หรือสมัครด้วย ไอ ดี TikTok ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนไหนมี ไอ ดี TikTok อยู่แล้ว อยากจะมาสมัครตัว TikTok for Business เพื่อเอาไปยิง ad ด้วยนะครับ ก็สามารถเชื่อมกับ TikTok เดิมได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวใน อี พี นี้ผมจะติต่างแล้วกันว่าผมอะไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่ะ มาลองกันดูครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีเมลนะครับ มาสมัครให้ดูนะ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ ก็ตามนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอ่อตั้ง user password ซึ่งเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเบลอเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เห็น user password ของผมนะครับ อ่ะใส่เรียบร้อยนะครับ ก็กดลงทะเบียนนะครับ อ๋อเขาบอกว่าตัวรหัสเนี่ยจะต้องมีอักขระด้วยหนึ่งตัวนะผมใส่อักขระเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง เสร็จกดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็จะให้ตอบคำถามเนาะ เลือกวัตถุสองชิ้นที่มีรูปร่างเหมือนกันนะครับ เราก็ดูซิในรูปอันไหนที่มีรูปร่างเหมือนกันนะครับ มี M กับ M อ่ะ M เนี่ยเหมือนกันนะ อ่ะโอเค กดยืนยัน เพื่อเขาจะได้รีเช็คว่าเราเป็นบอทหรือเปล่า เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งรหัสมาที่อีเมลนะครับ เราก็มาเปิดดูในอีเมล อ่ะส่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะขออนุญาตเบลอไว้นะ พอใส่เสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ คราวนี้ก็จะมาสู่ในส่วนของการตั้งค่าและว่าเราเนี่ยจะตั้งค่าชื่อธุรกิจของเราว่าอะไร อ่ะก็ตั้งไปนะครับ สมมติ ผมตั้งชื่ออะไรดีอ่ะ อ่าชื่อเป็นร้านร้านคาเฟ่ผมแล้วกัน หลงมาคาเฟ่ อ่า หลงมาคาเฟ่นะครับ เพชรบุรี บาย บายเจนีนะครับ ประเภทธุรกิจ อืม ประเภทธุรกิจเป็นอะไรดี e-commerce เราก็เลือกเป็นหมวดหมู่แล้วกันเนาะ ธุรกิจมีธุรกิจที่อ่อนไหวด้วยอ่ะ เป็นไง ธุรกิจอ่อนไหว อ๋อ มีเป็นพวกพนัน อาวุธ อ่ะ เราไม่เอา ไม่เอา เราเป็น e-commerce แล้วกัน e-commerce อาหารแล้วกันนะครับ อาหารและของทานเล่น สกุลเงิน เขตเวลาอะไรใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ในส่วนของเบอร์โทรนะครับ อันนี้ผมลองใส่เบอร์โทรก่อน ไม่แน่ใจว่าเบอร์นี้ใช้ไปหรือยังนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เด้งเข้ามาแล้ว อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเซตเบื้องต้นแล้วนะครับ เขาบอกว่าโปรดอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์โปรโมทนะครับ ถ้าเรามีลิงก์ ยู อาร์ แอล ผมก็แนะนำว่าเบื้องต้นใส่ลิงก์ Fanpage ดูก่อนก็ได้ครับ อ่า เบื้องต้นนะครับ ผมจะใส่เป็นลิงก์ของร้านหลงมาคาเฟ่แล้วกัน อ่า ที่อยู่สำหรับเรียกเก็บเงินนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการออกใบเสร็จอ่ะ เราก็ใส่ไปเลยอ่ะ สมมติผมก็จะใส่เป็นที่อยู่ของร้านเลยนะครับ จังหวัดก็จะเป็นเพชรบุรี เมืองก็เป็นอำเภอท่ายางนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ใส่ไป คุณเป็นเอเจนซี่ลงโฆษณาหรือไม่เราก็บอกว่าไม่นะครับเพราะเราไม่ได้มีเป็นเอเจนซี่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยเบื้องต้น จะใส่เลยก็ได้หรือจะยังไม่ใส่ก็ได้ นะครับแต่ผมแนะนำว่าอ่ะยังไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดคนไหน เอ่ออยากจะใส่ไปเลยข้อดีก็คือมันก็จะไม่บวกแวตเข้ามาในค่าโฆษณาเราก็จะมีหน้าที่ไปยื่นปภสามหกเอาเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราใส่ใส่ไปเลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกก็คือ เอ่อเราต้องไปยื่นปภสามหกถ้าไม่ใส่มันจะบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ามาให้เลยสมมติเรายิงแอดไป หนึ่งพัน บาทก็อาจจะมีเป็น หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบ บาทแบบนี้เป็นต้นการชำระเงินแนะนำเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับหรือจะเป็นเติมแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบอัตโนมัติมากกว่าเพราะเติมเนี่ยเวลาบัญชีบินเนี่ยมันจะดึงเงินออกมาลำบากนะครับ อ่ะแล้วดูครับว่าต่อไปมีอะไรให้เราใส่เพิ่มเติมบ้างนะครับ จะใช้เป็นโหมดย่อหรือกำหนดเองครับเบื้องต้นแนะนำกำหนดเองครับโหมดย่อเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ เอ่อฟังก์ชันจะใช้งานได้ไม่ค่อยครบผมก็จะเลือกเป็นกำหนดเองแล้วกันคือผมอยากใช้แบบเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยมาถึงปุ๊บ มันจะให้เราเซต ad โฆษณาเลย นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่มีตัวคอนเทนต์หรือเนื้อหานะครับให้เรามาที่ dashboard ก่อนออกมาก่อนครับเพราะเรายังยิงไม่ได้เนื่องจากว่าเราจะต้องอัพคลิปต้องนู่นนี่นั่นก่อน ซึ่งเดี๋ยวในอันเนี้ยผมอาจจะไปเซตในส่วนของวิดีโอบทเรียนต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นในวิดีโอ อี พี นี้เราจะมาลองเซตกันเบื้องต้นก่อนว่าโอเคอ่าเมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ยมีอะไรที่ควรจะตั้งค่าก่อนบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับมาที่ตรง user ตรงนี้นะครับเนี่ยตรง user ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับมาที่ข้อมูลบัญชีครับ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปทีละตัวเนาะ อ่า ตอนนี้สถานะของบัญชีเราเนี่ยยังเป็น under review อยู่นะครับก็คือเราจะต้องรอให้มันเป็นสีเขียวก่อน นะ ก็คือเดี๋ยวจะต้อง รอรอสักระยะหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลธุรกิจนะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแหละ อ่า ข้อมูลติดต่อหลักนะครับ การจัดการสิทธิ์ข้อมูลภาษีประเภทการชำระเงินเราก็จะเลือกเป็นอัตโนมัติอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างมีอะไรอีกบ้างนะครับ เช่นเอกสาร โปรดสร้างเอกสารประเภทธุรกิจนะครับอ่า อันนี้ เราจะสร้างไหมถ้าไม่สร้างก็ไม่ไม่ได้มีผลอะไรนะเอกสารสำหรับการลงโฆษณา จะใส่เข้าไปไหม แต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นนะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับเราก็จะมาที่การชำระเงินครับ การชำระเงินเนี่ยเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราจะต้องเพิ่มวิธีการชำระเงินเข้าไปก่อน นี่อันนี้คือวิธีการชำระเงิน เราจะเรียกจะถูกเรียกเก็บเงินนะครับสามร้อยบาทเมื่อคุณยื่นบัตรคุณจะได้รับเงินคืนภายใน หนึ่งถึงสิบห้า วันหมายความว่าเมื่อเราผูกบัตรแล้วเนี่ยเราจะโดนตัดเงินก่อนเนี่ยสามร้อย แล้วเดี๋ยวในอีกสิบห้าวันเนี่ยเขาจะคืนเงินให้คือเขาก็จะรีเช็คว่าบัตรเราเนี่ยใช้ได้ไหมนะครับอันนี้ก็จะ เลือกไปเลยเป็นบัตรเครดิตหรือเป็นบัตรเดบิตก็ได้นะครับแต่อันเนี้ยผมจะไม่ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อผมมีอีกบัญชีที่ผูกไว้อยู่แล้วนะครับ อ่ะก็แต่ว่าเพื่อนๆถ้าเป็นมือใหม่ยังไงต้องผูกบัตรอยู่แล้วนะบัตรเนี่ยใช้เป็น True Wallet ก็ได้หรือใช้เป็นพวก ไลน์ บี เค ก็ได้หรือถ้าบางคนเนี่ยมีพวกบริการของพวกกสิกรใช่ไหมเราก็ไปเปิดเดบิตนะครับอ่ากับกสิกรนะครับแล้วก็เอาเอ่อหมายเลขบัตรมาใส่เลข ซี วี วี นะครับแล้วก็เลขเอ่อในส่วนของวันเดือนปีที่หมดอายุนะครับเอามาใส่แค่นั้นก็จบละ TikTok อาจจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับ Facebook อ่ะสมมติว่าผูกบัตรเรียบร้อย มีอะไรที่เราจะต้องรู้อีกบ้างนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละถัดมาจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าผู้ใช้ครับ การตั้งค่าผู้ใช้เนี่ยผมแนะนำถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยน user ตรงนี้ เราเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นชื่อเลยนะครับเช่น ณัฐวุฒิแล้วกันนะ ณัฐวุฒิแปดห้าสี่นะครับ กดยืนยัน เสร็จแล้วก็ รอตรวจสอบนะ แล้วคราวนี้เราก็จะต้องมาเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะต้องมาตั้งค่าเป็นพวกยืนยันตัวตนต่างๆเนาะเพื่อให้มันมีการส่ง โอ ที พี ไปแล้วก็เพิ่มหมายเลขไป นะประเทศไทยก็จะเป็นบวกหกหก แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ขาดไม่ได้เลยมาถึงต้องทำก่อนเลยคือการลิงก์กับบัญชี TikTok ครับ ถ้าเรามีบัญชี TikTok แล้วเราจะต้องลิงก์นะครับอย่างอันนี้ผมล็อกอินบัญชี TikTok ไว้เห็นไหมหลงมาคาเฟ่ผมจะต้องอนุญาตการให้สิทธิ์นะครับเพื่อลิงก์บัญชีแล้วบัญชีผมเนี่ยจะมาผูกกับ Account นี้เลยข้อดีของการลิงก์บัญชีคืออะไรครับเวลาเรายิง ad เราจะไปดึงเอาคลิปวิดีโอที่อยู่ในบัญชี TikTok ส่วนตัวของเราเนี่ยเอามาใช้ได้เลยอันนี้ผมลองเข้า TikTok ส่วนตัวให้ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น TikTok ร้านนะ อ่ะอันนี้จะ TikTok ของร้านหลงมาคาเฟ่นะครับนั่นคือ TikTok จริงๆเลยที่ยิง ad จริงๆให้ดูนะครับคือถ้าเกิดว่าเราบวกเห็นไหมเราจะสามารถเอาตัวคลิปวิดีโอเหล่านี้ เอามาใช้ได้เลย อ่าถ้าเกิดเราลิงก์ไว้นะครับต้องลิงก์นะ ส่วนความปลอดภัยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็จะให้มาเปิดในส่วนของการยืนยันเห็นไหมเพิ่มหมายเลขเพิ่มอีเมลเนี่ยเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดในส่วนของการยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับเพื่อป้องกันบัญชีโดนแฮ็ก ถ้าไม่เปิด มันจะมีปัญหาว่าในอนาคตมีคนสามารถล็อกอินเข้ามาแฮ็กบัญชีเราได้ อ่าอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาล็อกอินจาก account อื่นหรือว่า เขาล็อกอินจากเครื่องอื่นๆเนี่ยมันจะมี โอ ที พี มาที่มือถือเราเลย คราวนี้ถ้าเกิดเขาไม่มี โอ ที พี เนี่ยเขาจะไม่สามารถล็อกอินเข้ามาในใน account เราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย Facebook ก็มีนะครับยืนยันตัวตนสองชั้นต้องกดเปิดนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ อันนี้คือวิธีการสมัคร Account ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ง่ายไหม ที่เหลือที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกไปในส่วนของครั้งถัดไปแล้วกัน ว่ามีอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้อีกบ้างนะครับ ส่วนตัวหน้า dashboard ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ คือ TikTok เนี่ยผมบอกเลยหน้า dashboard แม่งดูอะไรไม่ค่อยได้ครับ ก็จะมาหลักๆก็จะเป็นพวกแคมเปญอ่ะมาถึงก็สร้างโฆษณา แล้วก็เนื้อหา เนื้อหาเนี่ยมันจะมีเอาไว้สำหรับแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ผูกกับบัญชี TikTok ส่วนตัวเนี่ย เราสามารถมาเพิ่มเนื้อหาลงไปเองก็ได้นะครับ แล้วก็ยิง ad ได้เหมือนกัน คือพูดง่ายๆอัปโหลดคลิปจากคอมพิวเตอร์ได้ ไม่จำเป็นต้องไปดึงคลิปจากบัญชี TikTok ส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเมนูรายงานก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนการอ่านค่าโฆษณาต่างๆ แต่ว่าอันนี้ผมมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ Facebook อ่านได้ละเอียดกว่า นอกนั้นก็จะเป็นพวกเมนูการอุทธรณ์เช่น ถ้าเกิดว่าบัญชีมีปัญหาก็สามารถมาคลิกตรง question mark ตรงนี้ได้นะครับ เลือกติดต่อพวกฝ่ายสนับสนุนได้ อันนี้ต้องชื่นชมนะ ส่วนตัวจากการที่เคยอุทธรณ์มาในหลาย ๆ เรื่องเนี่ย TikTok เนี่ยเจ้าหน้าที่ตอบโคตรดีนะครับ เช่นบัญชีไม่อนุมัติ บัญชีโดนปิดอะไรเงี้ย เราสามารถเลือกหัวข้อได้เลยครับ แล้วอุทธรณ์ไป ไม่เกินหนึ่งวันนะครับ จะมีอีเมลจากเจ้าหน้าที่ตอบกลับมานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูเปลี่ยนภาษาเนาะ ถ้าบางคนเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษก็คลิกตรงนี้เลือกเป็นภาษาไทยได้นะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย อ่ะ จบแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ อี พี ศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยววิดีโอ อี พี หน้า เราก็จะมาเรียนรู้ในแต่ละฟังก์ชันกันเพื่อที่จะได้เริ่มยิง ad ตัว TikTok ครับ ก่อนจากกันนะครับ เหมือนเดิมเลยฝากช่องทางการติดตามไว้ก่อนนะครับ ก็จะมี Channel Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะ <laughs> อุตส่าห์มานั่งทำแบบรีเมคให้ใหม่นะครับ แล้วก็ช่องทางต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ ไลน์ แอด แอด ณัฐวุฒิ แปดห้าสี่ นะครับ follow ไว้ได้เลย เวลามีคลิปใหม่คุณได้เรียนฟรีนะครับ ผมจะ broadcast ให้เรียนฟรีเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นกลุ่มนะครับ อ่า ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้เป็นกลุ่มฟรีนะ สามารถที่จะ add เข้ามานะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขได้กลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเอาไว้ให้พูดคุยสอบถามกันเรื่องการตลาดออนไลน์นะครับ แต่ว่าจะมีกฎง่ายๆเลยห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ เป็นชื่อภาษาไทยเฉยๆนะครับ Nattawut Puphet แบบนี้ ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend มาได้ อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนเต็มก็ follow เอา แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ อันนี้พลาดไม่ได้นะครับ Fanpage ชื่อ Nattawut Puphet แต่ว่าจะต่อท้ายด้วยชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ มากดไลค์มากดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เวลามีไลฟ์สด เวลามีคลิปฟรี ผมก็จะมาอัพไว้ให้ใน playlist ได้ดูฟรีด้วยนะครับ เนี่ยคุณสามารถที่มาที่เมนูวิดีโอได้นะ เนี่ยผมแยกเป็นพวก playlist ไว้ให้นะครับ เต็มไปเลย อ่า คอร์ส Lazada คอร์ส TikTok นะครับ อ่า คอร์ส Facebook เห็นไหม เรียนฟรีได้เลยครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดสมัครบัญชี TikTok Ad เพื่อจะเอาไปยิง Ad TikTok ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า TikTok แม่งมาแรงมากนะครับ TikTok เนี่ยเขาวาง positioning ตัวเองชัดเจนเลยนะว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ entertain ครับ เพราะฉะนั้นไปสร้างตัวตนกันซะ ถ้าขี้เกียจสร้างก็จ่ายเงิน <laughs> เอ่ออย่างอันเนี้ยของเอ่อ TikTok ของหลงมาคาเฟ่เนี่ย อันเนี้ยผมเองยิง ad นะครับ เพื่อเพิ่มผู้ติดตามเพื่อให้คนเข้ามากดไลค์เห็นไหมอันนี้คือเรามีเงินไงเราก็จ่ายเงินให้ให้ได้มาซึ่งยอดขาย ให้ได้มาซึ่งคนที่ follow เราเท่านั้นเองนะอ่ะโอเคครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ก็เดี๋ยวไปเจอกันในวิดีโอ อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ